ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะว่าสนใจรถกระบะนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมรถกระบะที่มีอยู่ภายในร้านเรานะคะ มาชมกันเลยสำหรับรถกระบะในร้านเรานะคะ ก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูแคปนะคะ ทางร้านเราก็มีให้ลูกค้าที่กำลังสนใจมาเลือกดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota Ford นะคะ ทางร้านเราก็มีเยอะค่ะ วันนี้แอดมินพามาดูแค่ภายนอกรถนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจหรืออยากดูภายในรถคันไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังแอดมินจะพามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ